เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวเชนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
ป้าพ่อพ่อมาดีนะป้า
เฮ้ย
ป้าพ่อพ่อมาดีนะ ป้าครับ ทุกคน เจอจะไหม ไม่มีเงาไม่มีอะไรไม่มีคอนเทนต์นะทุกคนดูเลย จ้าจ้า
ดูมองหน้ายากเว้ย
ดู ไม่ต้องกลัวเชนไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีดู เดี๋ยวดู ดู ทุกคนดูหุย ถามว่าน่ากลัวไหม สำหรับผมไม่น่ากลัวนะ ถือว่าเรามีบุญวาสนาซึ่งกันและกันเขาต้องการอะไรให้เราช่วยอะไรสักอย่างทุกคน ดู ป้าเรามาดีนะป้าดูดิ จากนี่จากนี่ ไหนวะ ไหน
อยู่ทางไหน
เมื่อกี้ดูนี่ดิ ดูดิ หาดูให้ทั่วดิ
ไม่เจอ ไม่เจอดิ
ดูมันจะหลบที่อื่นวะ
มัน
หรือว่ามันจะเข้าช่องนี้วะ
ก็ไม่มีรู มันก็ไม่มีนะอาจารย์ดู
ฮะ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ดูนี่เลย ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผม รวมทั้ง พี เอส ซี ด้วยครับผมคนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะในค่ำคืนนี้ จะมีหญิงคนหนึ่งปริศนาหรือว่าหญิงคนที่มาอยู่ใน ที่ตรงนี้ทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่าดวงวิญญาณมาเฮี้ยนแต่ว่าจะมีหญิงคนหนึ่งซึ่งผ่านมาสองวันนะแล้วก็เจ้าของที่เนี่ยมาแจ้งมาเขามาเจอศพเนี่ยแบบว่าผูกคอตายทุกคนเขามาเช่าที่หรือว่ามาอาศัยอยู่ในที่ไร่บริเวณนะ ไร่ที่บริเวณนี้นะทุกคนแล้วก็โอ้โห รู้สึกว่า ดวงวิญญาณน่าใจเฮี้ยนนะทุกคนคนที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเจออย่างกับผู้หญิงเนี่ยกว่างมือนะผมเนี่ยต้องตามหาความจริงก่อนนะไอ้นี่ดวงวิญญาณที่เฮี้ยนซึ่งเมื่อก่อนนี้จำเมื่อก่อนที่ผมมาถ่ายอยู่ไอ้บ้านร้างท้ายหมู่บ้านนี้ไม่เคยเฮี้ยนนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเฮี้ยนมากเลยแล้วก็ ผูกคอตายหมายทุกคน หญิงคนนี้ซึ่งนี่มาจากฝั่ง ฝั่งไหนนะเชน
อยู่ฝั่งพม่ามาทำงานเป็นทำงานอยู่ที่นี่ครับ
อยู่ฝั่งพม่าแล้วก็มาทำงานมาเฝ้าที่บริเวณนี้แล้ววันใดวันหนึ่งเนี่ย
แล้วก็
เขาคิดยังไงผูกคอตายนะทุกคนแล้วก็มัน
มีปัญหาทางครอบครัวเลยไงได้ยินข่าวเจ้าของที่เล่าให้ฟัง
อ๋อ อืมเขาบอกว่ามีปัญหาทางครอบครัวเขานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ผมมานี่ คือว่า ผมจะมาปรับโดยตรงให้แบบว่า ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้เลยดีกว่าเพราะ ผมเนี่ย เพราะรอบที่แล้วผมมาปรับนะมาปรับบริเวณนี้แบบว่ามาเคียนก็จริงนะแต่ว่าปรับได้แล้วแต่ว่าดวงวิญญาณนั้นไม่ค่อยเฮี้ยนนะ ล่าสุดนี้คือว่าต้องมีตัวตัวตายตัวแทนนั้นทุกคนพอเจอหญิงคนนี้แบบน่ากลัวมากเลยเขาบอก ทุกคนผมแบบว่า ตอนนี้เวลา สามทุ่มกว่านะทุกคนเนี่ยนาฬิกาก็มีนะสามทุ่ม ยี่สิบนะทุกคนผมจะไปพิสูจน์ดูว่ามันจะเฮี้ยนขนาดไหนมันจะเรียกผมหรือว่าถ้าผมเจอคืนนี้นะ ผมจะ ไม่รู้ว่าพูดได้คำเดียวว่าผมจะไอ้นี่เลยจะไปคุยกันตรงๆทำไมต้องมาหลอกเขาต้องมาผูกคอตายในที่ตรงนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนะเอาอย่างนี้ทำให้เสียเวลาเดี๋ยว เราไปกันดีกว่าไป
ครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ ท้ายหมู่บ้านนะทุกคนแล้วก็ เนี่ยเขาบอกว่าซึ่งจะมีถนนหลักนี่นะ เขาขี่ ทุกคนน่าจะรู้นะ เขาขี่รถผ่านไปผ่านมานะทุกคน แล้วก็เนี่ยบ้านหลังนู้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลัง ท้ายหมู่บ้านนะทุกคนแล้วก็เนี่ย ซึ่งมันเป็นรถ เป็นทางเดินของชาวบ้านนะซึ่งเขาเดินมาแล้วแล้วก็เดินมาถึงไอ้จุดๆเนี่ยเราจะมีนู่นอ่ะ อย่างหญิงคนหนึ่งกวาดมือเรียกนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่า
บ้านหลังที่มีการไป ที่เป็นดวงวิญญาณแล้วอยู่ตามไม่ได้ที่ทุกคน
นี่นะทุกคน นี่ เนี่ยตรงนี้พอเขาบอกไอ้ยิงเขาบอกว่าผูกคอตายตรงนี้นะทุกคน ขึ้นไปดู เฮ้ยกองมันขึ้นมาปุ๊บ บัวปั๊บเลยวะ นี่นะทุกคน ซึ่งมันเป็นบ้านร้างนะ
นี่จะไม่มีคนอยู่ถึงบ้านร้างนะพี่ทุกคน
เสียวะ บำหายทั่วนะเผื่อมีคนมาแกล้งหรือเปล่า ทุกคนดู เป็นบ้านร้างนะ ต้องขอโทษ พี เอส ซี ด้วยเพราะตอนนี้มันคือว่าไอ้ตัวพวกนี้มันชอบ ช่วงฝนตก ไหนวะ
ผู้ตัวตายคุณตรงไหนกันลูก
ฮะ
เจ้าของที่อยู่บอกว่าอยู่ในห้อง
เขาบอกเขาผูกในห้องนั่นแหละในห้องนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไปดูไป เดี๋ยวนะ
ลงนะ ทุกคน
ไม่มีอะไรนะ
มันมีอะไรอยู่
ผมดูดูรอบๆอ่ะ
ดูดิสูบเสื้อผ้าทุกคน มีอะไรเกาะหมดแล้วนะ เพราะ ที่ตรงเนี้ย ทุกคนนะครับ เจ้าของที่บอกให้เช่านะให้มาอยู่เนี่ยอย่างกับหลอกล่อใช่ไหมไม่หลอกล่อนะอย่างกับบอกให้เขามาอยู่เนี่ย
ใช่
พอให้มาดูแลที่ของเขาเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็จ้างนะ แต่ว่าจะมีหญิงคนเนี้ยพอหนีมาใหม่ๆเนี่ยทุกคน เงียบเลยนะทุกคน เฮ้ย เสียงเดินในห้องบ่ ใช่ไหม
ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้แมลงนี่เยอะมากนะครับ
โอ้ทุกคนน่าจะนานจริงนะดูเขาเรียกว่าหน่อไม้ซิ่งนะ ดูดิ
เฮ้ย
เว้ย อะไรดึงขาวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยอะไรดึงขาวะ เฮ้ย
เฮ้ยฉันดูหรือวะ
โอ้ยอะไรดึงขาวะ
มาเข้ามา
ดูไอ้ทุน ใครดึงขากูวะ
ผมหรือเปล่าแกล้งเราหรือเปล่า
หรือวะ
เชื่อไหม ไม่มีนะครับ
อะไรดึงขาวะเมื่อกี้
เฮ้ย
เสียงนี้นั่น หุยหุย
เฮ้ยขาใครวะ
หุยหุย
เนี่ย
ทุกคนเจอกันไหมเดี๋ยวซูมให้ดูดิ เมื่อกี้มีอะไรบางอย่างดึงขาผมพอเวลานี้ผม เชนลองอยู่ดูนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูทุกคนผมจะให้เชนจับป่าดูตรงนี้แล้วผมจะขึ้นไปดูว่ามีใครนะ
เดี๋ยวดูดิเฮ้ยขามันหายไปแล้วจะลูก เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
ใช่ไหม นาย
ขามัน ไปไหนแล้ว
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาเฮ้ย
เฮ้ย รออยู่ข้างบนนะเดี๋ยวตามขึ้นมา
ขึ้นมาครับผมเลย ไม่ต้องกลัวหรอกอยู่ข้างล่างอ่ะเดินขึ้นมาเร็ว
เนี่ยขาห้อยอย่างเงี้ย
นี่นะทุกคน เขาห้อยดูหน่อยวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เลยนะทุกคน นี่นะ แล้วก็ผมมาเนี่ยยังกับมีอะไรดึงขาผมนะ ดูนะทุกคน
ห้องก็ไม่มีอะไรนะครับ
ดูไว้ทั่วเลยส่งดู
ไม่มีใคร
ส่งให้ทั่วไปเลย แล้วทุกคนเนี่ยมีแต่ของเก่านะ
ใช่
เราไม่มีเบ็ดเก่า
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรไปดูดิ ทุกคน ตอนนี้เหตุการณ์เริ่มจะตึงขึ้นแล้วนะทุกคน
ได้ยินแต่เสียงและเห็นขาห้อยลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ฟังเสียง ปิดไฟฟังเสียงดิ เสียงคนคุยกันนะ ทุกคนตอนนี้ ยายป้า ยายป้าครับ เขามาให้อาศัยอยู่ตรงนี้ทำไมต้องผูกคอตายอะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมต้องตามหาความจริงเลยไป
เปิดไฟ
ถ้าเปิดไฟเนี่ยมันจะไม่ กล้าสู้ไฟนะทุกคน
เดี๋ยว เห็นว่ามันก็ไม่มีขานะ
ไม่เจอเลยนะทุกคน เจออะไร ทุกคน
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยใช้มืออุ้ยเฮ้ยมือเว้ยเจอไหม
เฮ้ยอะไรจะดู มือ เฮ้ยเมื่อกี้เจอขาไม่เจอมือแล้วเนี่ย
ทุกคนเช่นจับตาดูนะเดี๋ยวจะไปดู จะไปดูเลยในห้องนี้มันมีอะไร จับตาดูให้ดี
โอเคโอเค เห็นยัง
นายเจอป่ะ
ไม่เจอแล้ว
นายอยู่ไหน
มือหายไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้วเจอป่ะตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงเนี้ยเจอไหม
ไม่เจอ
ไปไหนวะ
เฮ้ยทุกคน ผมมาจะจ่าเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นโคนะ จะหนีไม่ได้แน่ๆ ทุกคนดู
ข้างนอกก็ไม่มี
เดี๋ยวจะเปิดไฟดูเลย
ข้างนอกก็ไม่มีด้วย
เจอปะ
ข้างนอกไม่มี
เมื่อกี้เจอบริเวณนี้นะทุกคนเชนเขาดักอยู่นะผมก็ วิ่งมาจากหน้าประตูนี้เลย มันจะขนาดนั้นเชียวเหรอวะ เฮ้ย
นี่จริงอาจารย์ดู มันมาโผล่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 ให้เราเห็น ไม่เห็น
เดินไปเลย
หน้าดิ
เดี๋ยว
ฟัง
เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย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 เจอปะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมือ
วิ่งไปดูดิเชน
มือมือเฮ้ย
วิ่งไปดูเฮ้ย
อะไรวะ
ดู มาโผล่หน้ามันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปไปไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่ไหม อยู่ไหม
หาดูให้ทั่วดิบ้านแค่หลังนิดเดียวไปดูนู่นน่ะไปดูนู่นดูดูนู่นไปดูให้ทั่ว
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหน้าไหม
ดูให้ทั่ว โหน่ากลัวนะทุกคน ดูทั่ว
ไม่เจอดิ
นี่เฮ้ย มันกลัวมันกลัว ไม่กลับมานี่กลับมานี่ตั้งสติตั้งสติ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวเช่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
ป้าพ่อพ่อมาดีนะป้า
เฮ้ย
ป้าพ่อพ่อมาดีนะ ป้าครับ ทุกคน เจอจะไหม ไม่มีเงาไม่มีอะไรไม่มีคอนเทนต์นะทุกคนดูเลย จ้าจ้า
ดูมองหน้ายากเลย
ดู ไม่ต้องกลัวเช่นไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีดู เดี๋ยวดู ดู ทุกคนดูหุย ถามว่าน่ากลัวไหม สำหรับผมไม่น่ากลัวนะ ถือว่าเรามีบุญวาสนาซึ่งกันและกันเขาต้องการอะไรให้เราช่วยอะไรสักอย่างทุกคน ดู ป้าเรามาดีนะป้าดูดิ ดักนี่ดักนี่ ไหนวะ ไหน
อยู่ทางไหน
เก็บดูนี่ดิ ดูดิ หาดูให้ทั่วดิ
ไม่เจอ ไม่เจอดิ
หรือมันจะหลบที่อื่นวะ
เฮ้ยมันก็ไม่มีรู
หรือว่ามันจะเข้าช่องนี้วะ
มันก็ไม่มีนะอาจารย์ดู
ฮะ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ดูนี่เลยนะมันขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
อะไรเช่น
ไม่มีใครเลย เฮ้ย
เฮ้ยฟังเสียง
เสียงแล้วฟังฟังฟัง
ย่องไปดูย่องไปดู ข้างนอกข้างนอกทุกคน ย่องไปดู ย่องไปดู ย่องไปดูเร็วดิ ไหน
อะไรวะไม่เห็นดิเสียง เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร อย่าไปทำให้กลัวดิอย่าไปกลัว เราก็ได้ของดีจากอาจารย์อยู่แล้ว ทำไปดู เสียงร้องนะทุกคน ทุกคน เราต้องตามไปดู
เดี๋ยวไปจะดู
เฮ้ยเฮ้ยเชน
ไหน
เนี่ยมันนั่งในเปนี่เนี่ย
ไหน
เนี่ยเจอไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
กูคุยภาษากันเรียงกับเขาดิเขาฟังไทยไม่ออก
โอ้ย มาบ้านไปเล่นแนวพี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขามองมาเว้ย ทนเจอกันไหม
เดี๋ยวพี่มันไปเลยฮะ
เขาร้องไห้เว้ย อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ ส่งให้ พี เอส ซี เห็นแค่นี้พอจะได้รู้
เดี๋ยวพี่ว่าไปเลย ฮะ น้องไปเลยว่ามาซี่กันซาฮะ
เราก็ทำแล้ว ทุกคนเนี่ยเจอไหม เดี๋ยวเราจะ ถามเขานะ เออเหมือ เป็นบ้ามาหรอ ไม่รู้ว่าเป็นป้าอุ้ย ทุกคนดู ทุกคนเขาจะเดินไปไหนแล้วนะ ดูดู ดูดูดู มาเนี่ยมาเนี่ยมานี่เจนเร็ว ดูดิ นะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไม่รู้ว่า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
รู้สึก เหตุการณ์แม่งเริ่มอุ้ย
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
ไปไหนวะ อุ้ย
เกี่ยวหมดบ้านเปล่า
อุ้ย เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย หายไปไหนวะเชน
เมื่อกี้มันอยู่มาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่รู้ว่า
ดูเขา
คนดูให้ทั่วดิ จับดู
เฮ้ยอาจารย์ดูอยู่นู่น
อะไร
นู่นนู่น
ไหน อะไร
นู่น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 นะ
ไม่ตรงนี้ มานี่
อยู่ตรงบันไดอะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เฮ้ยนู่นนู่นเฮ้ยใช่แล้วใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ นั่นทุกคน
เฮ้ยเสียงอยู่
ฟังเสียง
ฟังเสียงฟังเสียง
ไม่ลงไม่ลงขึ้นขึ้น ขึ้นเร็ว
ขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็ว ขึ้นมาดิเร็ว เร็วเช่นเร็วเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโน่นโน่นโน่น ทุกคนเจอไหมเขาจ้องมองแล้วนะ
เฮ้ย
ดูทุกคนซูมให้ดูเลย อุ้ยดูทุกคน ซูมเยอะกล้องแตกนะทุกคนเจอไหมนั่นนะ โอ้ยลูกตาออกจากเขี้ยวนะทุกคน
น่ากลัวมาก
นั่น ทุกคนเจอกันไหม
น่ากลัวมากนะครับพี่สิทุกคนจะมาจันดู
เจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
มันต้องการอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่า
เหมือนมาอาฆาตอะไรสักอย่างอ่ะ
อาฆาตอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนเจอไหม แล้วหมาก็หอนอะไรไม่รู้ดู หายแล้วทุกคน ไป ทุกคน
เฮ้ยมีดอะไร
แล้วมีดอะไรวะ แสดงว่าน่าจะเป็นมีดเขาหรือเปล่าทุกคนมีด เราไม่สนใจ ไป ลองเข้าไปดูในห้องดิ เดี๋ยวจะจับดูจับดูบริเวณนี้เลย ว่ามันจะออกมาจุดไหน ดูให้ทั่วเลยนะ
ดูให้ทั่วเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันโผล่ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ดู
ตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละนั่นแหละตรงนั้น
ตรงนี้ใช่ไหม ไม่เจอดิตอนเนี้ย
ดูให้ทั่วดิ ดูให้ทั่วเลย
ไม่เจอเลยเนี่ยทั่วเนี่ย นี่
เจอไหม
คนทั่วแล้วนะครับ นี่ครับ
จับตาดูให้ทั่วเลยนะ
เนี่ยรอบห้องนี่ไม่มีเลยนะ
แล้วจะมีช่องทางไหนออกได้ปะ
ไม่มีเลย
ลองดูดิ มีปะ
ไม่มีอะดิ
เนี่ยทุกคน เชียนนางเขามาดูให้ทั่วนะ
ไม่เจอเลยเนี่ยข้างนอกก็ดูทั่วเลยใช่ไหม มันจะหนีไปไหนได้อะตรงเนี้ยถ้าเป็นคนอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะตั้งกล้อง
ใช่ไหม
ฟังเสียงดิ แล้วก็มามาเห่าเนี่ย
มาตลอดเลยนะพี่พี่ทุกคน
หมาที่เขามาปล่อยไงมาปล่อยทิ้งเนี่ย ปิดไฟปิดไฟฟังเสียง ทุกคนได้ยินเสียงไหม หมาเห่าหมาเห่าพวกผมนะ อุ้ย ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณที่เฮี้ยนที่สุดใน บ้านหลังนี้ที่ ลูกช้างลูกไม้หรือว่ากับเช่นคนนั้นเขามาพิสูจน์ในค่ำคืนนี้เราไม่ได้มาลบหลู่นะ
ครับผม
แค่เรามาพิสูจน์ดูว่ามันมีจริงที่ชาวบ้านเขารับลือหรือเปล่าถ้าพอผมทำอะไรล่วงเกินในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมาในเจ้าที่หรือว่าเจ้าที่จะถังจะบ้าจะเขาหรือว่า หญิงปริศนาที่มาพกขอไปในบ้านหลังนี้นะทุกคนผมต้องขอโทษด้วยที่ผมมาพิสูจน์ดูถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวนะทุกคนต้องขออภัยให้กับเขาด้วยผมกล่าวว่า โอกาสหน้าผมจะมาช่วยเขานะแค่มาพิสูจน์มีจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าโอกาสหน้าเรามาแล้วก็มาปลดปล่อยดวงวิญญาณดีกว่าเพื่อให้เขาไปพูดไปเกิดใช่ไหมอาจารย์ดูตอนเนี้ยน่าสงสารนะดูเหมือน
ใช่ใช่ อืม
เหมือนอาฆาตมากเลยหน้าตา
แต่ของคุณน่ากลัวมากเนี่ย
ใช่ เหมือนแค้นอาฆาตไม่รู้เป็นเพราะอะไรเราก็ไม่เฮ้ยอะไรอะไร
อืม ว้าว อุ้ยอะไรดึงวะ
เฮ้ย อะไร อะไรอาจารย์ดู
ส่งดูดิอะไรส่งดูวะอะไรดึงวะ เฮ้ย หัวโขกวะ โอ้ ยังมีอะไรดึงอะเมื่อกี้ โหมันดึงเสื้อมันดึงเลยเว้ย มีอะไรสักอย่างหนึ่งมันดึงวะ อันนี้เดี๋ยว เรารีบไปก่อนนะ
ไปก่อนดีกว่าไป
นี่ พี่ เอ ซี ทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามให้จันดุคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะตอนนี้ รู้สึกเหตุการณ์ตรงนี้มันเฮี้ยนมากนะรู้สึกว่าผม เมื่อกี้
เฮ้ย
นั่นนะไม่เป็นไรในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ เอ ซี ทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับผม